จะมาใส่ท่อกันนะครับผมนี่ Akrapovic ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แม่ง กำลังเอารถไปทำเลย หนึ่ง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรา จะมาใส่ท่อกันนะครับผมนี่ Akrapovic ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็มีคอท่อเป็นของเรานะครับผม นี่คอท่อช่องเรา สามศูนย์ศูนย์หก RACING นะครับผม อันนี้สั่งจากร้าน เอ็ม ที Shop นะครับก็ ทางร้านสามารถเลเซอร์ให้ฟรีนะครับเราก็จะเลเซอร์เป็นชื่อช่องเราอย่างนี้นะตามจริงเป็นเลเซอร์เป็นอะไรก็ได้นะครับผม เราจะมาใส่กับตัวนี้ R เจ็ด เนื่องจากแบบ รถมันเบาอะนะเลยไม่มีแรงขับก็เลยต้องแบบใส่ท่อนิดนึงเออ เดี๋ยวเราจะไปใส่ท่อที่ร้านกันเลยนะครับผม สวยแล้วทุกคนรถแบนหมด แม่ง กำลังเอารถไปทำเลย กำลังจะสตาร์ทแล้วแหละอ่ะแบตหมด ตอนนี้ก็รอช่างมายกรถ ไปชาร์จแบตนะครับผมแล้วก็ ไปทำท่อต่อ เนื่องจากเมื่อวานช่างเชื่อมของเราไม่อยู่นะครับผมก็เลยต้องมาทำวันนี้ รอเขา เอารถมายกนะครับผม ไปแล้วรถเรา รอไปรับรถตอนเย็น กดเลยกดเลยกดเลย โอเคนะครับ